ลิฟต์มาแล้วหนูก็ลืม
เอากล้องมากี่ตัวคะวันเนี้ย
อุ้ย สองตัวเจ
อีกพันเลน
ของเล่นใหม่
แต่ว่าเลนห้าห้าตัว
จริงปะ
เลนห้าลำไอ้ยเขา
<laughs>
เรียกเขาเรียกว่าอะไร
เอ๊ะ
เหมือนเพิ่งกินชามะนาวร้านไป
เดี๋ยวไปร้านนี้
เดี๋ยวอิ่ม
อุ้ยน่าทานมาก
เซตนั้นมีอะไรบ้างนะ
เซตไหนเซตเมื่อกี้เหรอ
เซตเออ
กุ้ง
อุ้ย หม้อร้อนนะคะจึง
เอา
พูดไป
เฮ้ยกุ้งอะปู นี่
แน่นอนเราเริ่ม
อะปูอร่อย
คุยป
บิน
ู
น่าทานมาก
ขยับมาดิ
หม้อร้อนนะลูก ก่อนขยับ จับหูก่อน ก่อน
หืมอันไหน
มีอีก
ยัง
มีหอยแครง
มีผัดกะหล่ำปี
มีผัดกะหล่ำปี
มีหอย
มีหอยแครง
ใหญ่อยู่เนาะ
อืมใหญ่ เฮ้ยประทับใจกุ้งอบวุ้นเส้นอ่ะ
ดารา ดาราสาว <laughs> อยู่ๆก็เจ็บตาเฉยเลยอะ
งง
งง
งงมาก
วิ่งหรือเปล่า
เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไปข้างในจ้า
พี่ตอกคือจุ่มอะ
กินยาใหม่ได้ปะ <laughs> เมื่อกี้ลืมเก็บขวดกินยา
เอาใหม่เอาใหม่ยังเหลือนี่ พี่โทแม็กอาซิโทปะ
มันเม็ดใหญ่เหมือนกัน จริงเหรอ เม็ดใหญ่อ่ะ
สองห้าศูนย์ กินตั้งห้าร้อยมิลลิกรัม
อุ๊ย
แต่นี่คือไม่ใช่น้ำแข็งใช่ปะ
ค่ะคุณรู้เรื่อง กินในแห้ง มาดื่มกาแฟนะคะ
สั่นจ้า อร่อย
เชื่อได้ไหม
แปลก
แต่ของพี่จี้แบบไม่เป็นฟอง
ของฟ้ามีซินนามอนนะ
เร็ว
มีอบเชย
เดี๋ยวลองกินหน่อยๆก็ได้
มัทฉะ
ดีไหม
มันมีสับปะรดใช่ปะ
เขามีสองน้ำน้ำผลไม้สองอัน
ส้มเหรอ
แมนอ่ะ
นินจา เขาเป็นอะไรอ่ะแก
เหมือนโจรอ่ะ นินจา
เหมือน
เออฮาโตริ
อ๋อถ่ายต้นไม้
หรือเราจะเปลี่ยนที่หมายของค่ำคืนนี้ จริง
อ๋อ
เราต้องกินยังไง
เอออันไหนเป็น recommend ไม่รู้จัก
อืม
เผ็ดเผ็ด
อ่าอันนี้เป็น starter
ใช่
เออ
ต้องใช้มือทานแป้ง
เว้ย
อุ้ยอย่าลืมไปล้างมือกันนะคะ
เอา
เอา
เอ้า
วางก็ได้
กินร้อนช้อนกลางล้างมือ
ไม่เช็ดมือได้ เจ
ซึ่งเลยไม่ไหลเลยนะเพราะสอง
น้อง
โอ๊ย
ด้าน
น้องเจนี่ลูกไม่เอาไม่เล่น เราเป็นดาราทำดีๆ ไอ้เหี้ย
เห็นคอไว้เช็ดหน้าหรือเปล่า
เช็ดมือเช็ดมือ
อ๋อเหรอ
ใช้มือกิน
ใช้เช็ดมือ
<laughs> คือไม่ต้องลบ makeup ก่อนกินคือไม่ไม่ได้ไม่ <laughs> เนาะ
เช็ดหน้าเลยเหรอ
เช็ดหน้าหรือเปล่ามันเป็นผ้าเช็ดหน้า ใช่ไหม ต้องสะอาด พ่อไว้เช็ดช้อน
ถ้าถ้าล้างมือแล้วห้ามจับอย่างอื่นนะ
โต๊ะจีน ต้องไปเก็บผ้า
โทรศัพท์อ่ะ
มันโทรศัพท์มันก็เปื้อนเหมือนกัน
ไม่ได้ต้องใช้สอง ทำอย่างเงี้ย
อุ้ยเขามีซับมัน
ยังไง
on top รสชาติที่ไม่คุ้นเคยไม่เป็นไรจ้า มาต่อกันที่ปานิปุรีนะคะ มีทั้งเอ่อซอสสีเขียวแล้วก็ซอสสีส้มไม่รู้ต่างกันยังไง
เหมือนมันเป็นโยเกิร์ตเลย
เอออ่ะ
เออ
รอเพื่อนก่อนสิอ้าวอืม
ไป อุ้ย อุ้ย ว้าว
เป็นไงคะ
ก็เป็นมันฝรั่งข้างใน
อืม
อันนี้ก็เปรี้ยว
ซอสออกเปรี้ยวเหมือนมะเขือเทศ
แล้วก็เป็นผักชี
สองสีต่างกันปะต่าง
อืม
ไม่ต้องลองต้องให้คนเดียวกันกิน
กินได้
กินสลับ
อืมกินได้
เลย
เอ้า
ไม่
ขอลองเขียว
นะ ล้างมือสิบขั้นตอน
หนึ่งเพลงช้างเลยเหรอ
อุ๊ยกำลังเป็นกระทะร้อนอ่ะ
อุ้ย Oh my god
ระวังนะ
ชอบรสสีแดงมากกว่ารสสีเขียว
สีแดงอร่อยกว่า
ชอบสีแดงมากกว่า
เออ
คอนเทนต์เรื่อง
<laughs>
อะไรกับฉันหรือเปล่า
ไม่กล้าค่ะอุ๊ยแสดงว่ามีแต่
คุณมีปัญหา
อืม
คุณไม่ได้มือเรียบร้อย
แล้วจะเป็นแบบกระทะร้อน
โอเคค่ะมาพร้อม
ประโยคนึงนะแก้ว
โอ้ ร้อนตีเลยต้องต้องปัด
ลอง ลองซอสฉ่ำๆแล้วกินในคำเดียว
เขียวอ่ะ
อันนี้
มาข้าวมันไก่ ไม่ไม่เอาเก็บอันนี้ไปแล้วแหละ
เอาจริงปะ ร้านนี้ไฟสวยอีกแล้วค่ะ
เดี๋ยวค่ะคุณนะ
ไฟสวยอ่ะ
เดี๋ยวกูติดไปด้วยตั้งแต่ตอนไหน แล้วมันเห็นพี่นึกตลอด
อืม
จริงเหรอเทใส่ก่อนดิ
จริง ไม่เป็นไร
ข้าวหมกไก่
เอ้า ทำไมเจไม่เอาเป็นเพื่อน
ไม่อยากเป็นเพื่อนฟาง
เครื่อง
อุ๊ยคิดเกินเพื่อน เป็นศัตรู
กลิ่นเครื่องเทศแรงมาก
ฟางเห็นไก่เนี่ย
หนู
รีวิว
เหมือนไก่ ไก่ปกไก่ เออ กินแบบคุณแฟลต
เป็นยังไงบ้างคะ
love ไม่ love
ทานได้
ได้อยู่
มีหนูชอบอยู่แล้วอะ มันคือสั่งไงวะ ไม่ชอบเราไม่ชอบโยเกิร์ต มา
แล้วมันเป็น portion ที่ใหญ่
ถึงสมูทตี้น้องดีไหม สมูทตี้
แป้งความแบบเผ็ดของหอมแดงอยู่อ่ะ อืม กินแก้เลี่ยนเลย
ค่ะ
ชอบ
แล้วชอบเมย์ไหม
ไม่ชอบ ดูปากไม่ชอบ
ชอบตาด้วย
แปลกนะ สตรอเบอรี่มรกต
สตรอเบอรี่มรกต โพสต์แล้วหยุด หยุดแล้วโพสต์สตรอเบอรี่มรกต
นุ่นวอนะนุ่นวอ
นุ่นวอ
แล้วหนูเป็นใครคะ
กับแตง
กับแตงโม
แตงโมพัทละ
ที่
ดา คนละคำ เจอทีมผักเจอทีมแบบ เอาดีๆ เหรอ
อุ้ยสวยนะแกหันมาอุ้ยแกสวยอ่ะ สวยนะ
ทำดีๆ
ทำดีๆ ว่าฉันต้องมีกี่มือหรอ
มันแปลกๆนะพี่คนนั้นอะ ไหนขอถ่ายด้วย
สวยนะในเนี้ย
มันแปลกๆนะคะพี่คนเนี้ย
ไม่นะแก
คนทุ่มเท เออ
โอเคหนึ่งสองสามมา โอ้โห
แม่บกเชิญ ใช้หน้า เบบี้ขึ้น ร้องแอล มือต่อคลิก แช่
บายบาย แป๊บนึงนะขอกด
ก็มีคนอยู่ เปิดไหมจ๊ะ ชิบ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 
อันนี้หนึ่ง
เอาใช้มัดแข็งหนึ่ง เขาน่ารักนะ
บัตเตอร์ไฟมารายงานตัว
เดี๋ยวใส่เพลงนี้เลย
เวอร์ปะ
ข้าประจำปะ
เออ
ตาพร่าเลยค่ะ ตาพร่าเลยค่ะ
มึงเหมือนล่าท้าผีเลย
กูเป็นผี
แต่มึงสวยนะ
ฮะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
คืนถิ่น
คืนถิ่นฮะ
ถิ่นใคร
ถิ่นมึงตอนไหนนะ ถิ่นกี่โมงนะเจ๊
อย่าถ่ายค่ะอย่าถ่าย
เวอร์เวอร์
อย่าถ่ายค่ะอย่าถ่าย
เออ เออ รามยอน
ไม่นอนเหรอคะพี่สาว
อุ้ยอยากกินบะหมี่
No, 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 no. No, oh, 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 oh.
เราเป็นบาง
Oh, yeah, yeah, yeah.
อินเดียมีปัญหา
내게 하이로 있어.